ผู้ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 19 ตุลาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ ยังคง เป็น อ่านจากหนังสือที่ชื่อปริศนาธรรมหรือโกอานนะครับวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซน ซึ่งเป็นข้อเขียนของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ วันนี้ก็ เป็นการอ่านบทที่ นะครับ ข้อที่ 271 ซึ่งอยู่ในตอนที่ 49 นะครับต่อจากตอนที่ 48 เมื่อวานนี้นะครับ ตอนที่ 49 ก็รวมแล้ว 6 ข้อ นะครับเป็น 1 ตอน นะครับ เอาละครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ข้อที่ 271 271 ชื่อว่ามรรควิธีปฏิบัติสมาธิแบบเซนนะครับ มรรควิธีปฏิบัติสมาธิแบบเซน ซึ่งมีหัวข้อดังต่อไปนี้ การปฏิบัติซาเซนอย่างหนักหน่วง ของสำนักเซนแบบชาเซนญี่ปุ่น มิได้หมายถึง เพียงนั่งนิ่งเงียบ หากแต่ ได้ขจัดความคิดปรุงแต่งอีกด้วย ผู้ฝึกซาเซนต้องเข้าสู่สภาวะแห่งการรู้แจ้ง คือสภาวะที่จิตปราศจากความคิดปรุงแต่ง เป็นการเข้าถึงสภาวะที่ไร้ทั้งจิตและไร้กาย และปราศจากลักษณะแห่ง ตัวตนของผู้นั่ง แต่ อาจารย์เซนในยุคโบราณ ไม่ต้องการอธิบายถึงสภาวะที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง หากแต่เพียงกล่าวว่าเป็นเสมือน ผู้ที่ ความมืดปกคลุมจิตมายาวนาน กระทั่งเกิดแสงสว่างขึ้นกับจิตอย่างฉับพลัน เสมือนถูกกักขังอยู่ในถ้ำน้ำแข็งอันหนาทึบ ในที่สุดก็ได้รับแสงสว่างเจิดจ้าอีกคำรบหนึ่ง นี่คือ หัวข้อที่ชื่อว่ามรรควิธีปฏิบัติสมาธิแบบเซนนะครับ มรรควิธีปฏิบัติสมาธิแบบเซน ข้อที่ 271 นะครับ ต่อไปข้อ200ที่272ชื่อว่าความสำคัญของโกอานหรือปริศนาธรรม ความสำคัญของโกอานหรือปริศนาธรรมนะครับ272โกอานหรือปริศนาธรรมนับว่ามีบทบาทสำคัญ สำหรับเป็นมรรควิธีในการฝึกหัดเซน เพราะจะช่วยให้ผู้ปฏิบัติรู้แจ้งหรือตื่นรู้ ซึ่งเป็นการตื่นรู้ นอกขอบเขตของความคิดปรุงแต่ง หากจิตของผู้ใดยังอยู่ในวังวน ของความคิดแบบทวิลักษณ์ จิตของผู้นั้น มิอาจเข้าสู่สุญญตา หรือมิอาจเข้าสู่ความไร้สภาวะใดๆได้ ปริศนาธรรมหรือโกอานทั้งหลาย แม้ว่าเป็นถ้อยคำที่ไร้เหตุผล แต่สำหรับผู้มีปัญญาญาณหรือ ปัญญาโลกุตระ ก็จะประจักษ์แจ้งว่าทุกสรรพสิ่งบนโลก ล้วนแต่ไร้ลักษณะและไร้สภาวะใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือ ข้อที่272นะครับ272ที่ชื่อว่าความสำคัญของโกอานหรือปริศนาธรรมนะครับ ต่อไปข้อ273ข้อ273ชื่อว่าข้อนี้ว่า โกอัน หรือกงอัน คือวลีที่มุ่งให้บรรลุถึงความไม่คิดปรุงแต่ง คือวลีที่มุ่งให้บรรลุถึงความไม่คิดปรุงแต่งนะครับ โกอันหรือปริศนาธรรมของชาวพุทธเซนเป็นคำพูดหรือวลีที่ไร้เหตุผล ที่สุด จนมิอาจทำให้เราเข้าใจได้ ด้วยเหตุผลตามธรรมดา ดังเช่น เมื่อเธอตบมือด้วยมือทั้งสองข้างก็จะเกิดเสียง ดังนั้นเสียงของการตบมือข้างเดียวเป็นเช่นไร ปริศนาธรรมหรือโกอานทุกข้อทุกประโยค จะไม่เปิดโอกาสให้ใช้ปัญญา หรือใช้ความคิดปรุงแต่งอธิบายแต่อย่างใด นั่นเป็นเพราะในการบรรลุ ธรรมแบบชาวพุทธเซน ไม่เกี่ยวข้องกับถ้อยคำและความคิดปรุงแต่ง และไม่เกี่ยวกับภาษาคืออักขระหรือพยัญชนะแต่อย่างใดนะครับ นี่คือข้อที่273โกอาน คือวลีที่มุ่งให้บรรลุถึงความไม่ คิดปรุงแต่ง ต่อไปข้อที่ 274สัจธรรมที่แท้แห่งสรรพสิ่งคือความว่าง สัจธรรมที่แท้ของสรรพสิ่งคือความว่างนะครับ สัจธรรมที่แท้แห่งสรรพสิ่ง คือ สัจธรรม สัจธรรมที่แท้แห่งสรรพสิ่งคือสรรพสิ่งที่มีสภาวะแห่งความว่างและในความว่างนี้มีความหมายดังนี้ 1. สรรพสิ่งว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆแต่เพราะเราไม่เข้าใจจึงได้สร้างความสับสนต่อสภาวะแห่งความว่างนี้ 2. จากนั้นก็เกิดคำถามต่างๆขึ้นมากมาย 3. จากนั้นก็แสวงหาคำตอบข้อสงสัยต่างๆโดยไม่เข้าใจว่าสัจธรรมที่แท้แห่งสรรพสิ่งในจักรวาลไม่ใช่สัจธรรมที่แท้แห่งสรรพสิ่ง ส่วนสัจธรรมที่แท้แห่งสรรพสิ่งก็คือสรรพสิ่งว่างจากสภาวะ และลักษณะใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือข้อที่274นะครับ ต่อไป ข้อที่275ข้อที่275นะครับ ชื่อว่าพุทธกิจของผู้มีปรีชาญาณแห่งการตรัสรู้ พุทธกิจของผู้มีปัญญาญาณแห่งการตรัสรู้นะครับ ปรมาจารย์แห่งพุทธศาสนิกชน ปรมาจารย์แห่งพุทธศาสนานิกายเซน ในประเทศจีนยุคโบราณคือผู้มีปรีชาญาณแห่งการตรัสรู้ คือผู้ประจักษ์แจ้งต่อจิตเดิมแท้ ว่าเปรียบประดุจดังความว่าง คุณูปการที่สำคัญของผู้มีปรีชาญาณแห่งการตรัสรู้ ก็คือการที่ท่านเป็นผู้สร้างรากฐานอันสำคัญยิ่ง แก่พุทธศาสนาทางภูมิภาคตะวันออก ส่งผลให้ชาวพุทธเซนยุคโบราณ มีอิทธิพลและมีบทบาทอย่างใหญ่หลวง มิเพียงต่อผู้คนในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ทว่ายังแพร่ขยาย ภูมิธรรมแห่งการตรัสรู้ จากประเทศจีนไปสู่ชาวโลกทั้งหลายอีกด้วยนะครับ นี่คือข้อที่ 275 พุทธกิจของผู้มีปัญญาปรีชาญาณ แห่งการตรัสรู้นะครับ ซึ่งเป็นข้อที่5นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่6คือข้อที่276นะครับ ชื่อหัวข้อนี้ว่า มิอาจอธิบายสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ได้ มิอาจอธิบาย สภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ได้ แม้ว่าผู้มีปรีชาญาณแห่งการตรัสรู้ เป็นผู้ที่รู้แจ้งต่อสัจธรรมแห่งจิตเดิมแท้ ว่าเปรียบประดุจดั่งความว่าง นั่นก็คือว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆ กระนั้นท่านก็มิอาจสรรหา ถ้อยคำหรือภาษาใดอธิบาย ต่อสภาวธรรมและสัจธรรมแห่งจิตเดิมแท้ได้ การพยายามอธิบายถึงสภาวะนี้ คล้ายกับคนใบ้ ซึ่งกำลังพยายามเล่าความฝันของเขา นี่เป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้ตรัสรู้ ต่อสภาวธรรมแห่งสัจธรรมแห่งจิตเดิมแท้มิอาจอธิบายสภาวธรรม แห่งจิตเดิมแท้แก่ผู้อื่น ว่าจิตเดิมแท้มีลักษณะและมีสภาวะเช่นไร เพราะจิตเดิมแท้ไร้สภาวะและไร้ลักษณะใดๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายขยายความอีกแล้วนะครับ เพราะว่าในแต่ละวลีแต่ละประโยคแต่ละถ้อยคำนะครับ มีความชัดแจ้งบริบูรณ์ อยู่แล้วนะครับเอาละครับวันนี้ก็ได้อ่านมา6ข้อนะครับ ข้อสุดท้ายที่อ่าน ก็คือข้อที่276มิอาจอธิบายสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ได้นะครับ เช่นเดิมนะครับ ท่านฟังแล้วเกิดข้อสงสัยต้องการแสดงความคิดเห็นติดต่อได้ที่หมายเลขติดต่อผมอาจารย์คัมภีร์ที่หมายเลขนะครับ 0891260689 นะครับและ 025133279 029397466 นะครับ 9397466 นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ